อรุณสวัสดิ์จ้า เช้าวันทำงาน <laughs> อ่ะ routine อ่า skincare routine ตอนเช้าของเรานะคะ นี่ดูดิ อันนี้พี่นุชล้างหน้าด้วยน้ำเปล่านะ เช้ามา พี่นุชชอบที่จะล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า เพราะว่า เนี่ยมันทำให้ รู้สึกว่าผิวมันยังมีความฉ่ำฟูนุ่มเด้งอยู่เลยนะคะ หลังจากที่เราลงสกินแคร์แบบเมื่อคืนไปแล้วเนาะ ทุกคนจะเห็นว่าพี่นุชพอกขมิ้นไพรเยอะมากดูดิ นี่ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่านะ ไม่เหลืออะไรเลย จริงๆอ่ะมันไม่มีตั้งแต่ไปล้างหน้าแล้ว คือมันซึมลงสู่ผิวอ่ะ เสียงแหบเสียงแห้งยังไม่ได้กินน้ำเลย ตื่นมาปุ๊บเข้าห้องน้ำอาบน้ำรีบ อ่ะ ตามด้วย ไม่ใช่ตามด้วย <laughs> รีบลงนะคะ เซรั่มของเรา สามจุด เทคนิคก็คือ หลังจากที่เราล้างหน้าแล้วซับหน้าเสร็จนะคะ อย่าให้เกินสามนาทีหลังจากที่เราล้างหน้านะ เพื่อให้เซรั่มเนี่ยกักเก็บความชุ่มชื้นให้เราได้เต็มที่นะคะ พอผิวเรานุ่มชุ่มชื้นระหว่างวันนะ ผิวก็จะไม่มันนะคะ ไม่มัน ไอพวกเครื่องสำอาง เครื่องแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะติดอยู่กับผิวเราตลอดนะคะ ก็คือไม่เปลือง ไม่ต้องเติมหน้าบ่อยอะไรเงี้ย เออ เห็นปะ สามหยดเอง ได้ ได้ทั้งหน้าทั้งคอเลยอะ แล้วก็ปกผิวนิดนึง อ่ะ ตื้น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  <laughs> ขออีกน้อยหนึ่งพอดี เนี่ย เดี๋ยวเย็นนี้จะเปิดขวดใหม่แล้ว ก็เลยเหลือ มันเหลือติดขวด ก็เลยขออีกหน่อยหนึ่ง ขออีกหยดหนึ่ง เดี๋ยวเย็นนี้จะได้เปิดขวดใหม่ละทุกคนจำได้ป่าวว่าพี่นุชเปิด เปิดขวดคลิปไหน เออ ลองไปย้อนดูนะคะว่าได้เดือนไหม ได้ นี่ขนาดพี่นุชทาเยอะนะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วย ไข่มุกบัวหิมะของเรานะคะ เนี่ย ไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ ของแท้เกรด เอ นะ วิธีสังเกตเนื้อง่ายๆก็คือเนื้อครีมเนี่ย จะนุ่ม จะนุ่มละมุนนะคะ นุ่มเนียนนะ แล้วเวลาที่เรา เราลงผิวเนี่ยเห็นนะ เขาจะซึมลงสู่ผิวทันทีเลยหลังจากที่เราเกลี่ย และจะทำให้ผิวเราเนี่ย ดูฉ่ำ ดูนุ่ม ดูเด้ง เห็นไหมคะ จะไม่มีแบบมาเหลือเป็นคราบ เป็นแป้งเหนียวอยู่บนผิว จะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เหลวจนเป็นเหมือนแบบ texture เหมือนพวกโลชั่นอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ จะไม่ได้ ไม่ได้เหลวแบบนั้น หรือข้นหนืดจนเกลี่ยไม่ลง นะ ของแท้เกรด เอ เนี่ย ขนาดพี่นุชลงซ้ำ เห็นไหม พอเกลี่ยปุ๊บ ซึมเข้าสู่ผิวเลย เห็นปะคะ เนี่ย แล้วจะทำให้ผิวเรามีความนุ่มเด้งฉ่ำฟูนะคะ ยิ่งใช้คู่กับเซรั่มยิ่งนุ่มยิ่งเด้งเลยนะคะ ฝ้ากระนี่ ฝ้านี่ไม่มีแล้ว มองไม่เห็นแล้วไม่มีเลยนะคะ ไม่มีความหลงเหลือของฝ้าเลย กระยังมีบ้างจางๆ เล็กๆน้อยๆ เห็นปะ เนี่ยซูมใกล้ๆยังมีรอยกระหน่อยๆ บริเวณเนี่ยนะคะ ข้างนี้นะ ก็จะซูมใกล้ๆก็จะมีรอยกระนิดๆ เห็นไหม ก็จางลงไปแล้ว เมื่อก่อนดำปื๊ดดำปี๋เลยอะ เอาเป็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่นุชเป็นฝ้าดำปื๊ดจนไม่มีใครมองเห็นกระ เพราะฝ้ามันกลบหมดเลยอะ เออ พอฝ้าจางปุ๊บ กระลอยมา คนก็ทัก เอ้า เอ่อ คุณนุช เอ่อ เป็นกระแน่ กระเริ่มขึ้น ป้ากระมันมีอยู่แล้ว แต่ฝ้ามันกลบจนมองแบบไม่เห็นเลยนะคะ อ่ะ ลงสกินแคร์เสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่นุชขอไป แต่งหน้าก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกัน เอ่อ ข้างล่างนะคะ ทาครีมกันแดดถึงจะจบสกินแคร์ในตอนเช้านะคะ สองตัวตอนเช้าพี่นุชจะลงบำรุงสองตัวก็คือ หนึ่ง เจ เค Serum นะคะ ลงเซรั่มเสร็จปุ๊บ ตามด้วย ไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างก็คือ กันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันทีข้างล่างจ้ะ